สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างอวตารนะครับ หรือว่ารูปการ์ตูนที่เป็นตัวแทนของเราบน Facebook นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราทำการอัปเดตแอปพลิเคชัน Facebook นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดแอปพลิเคชัน Facebook ขึ้นมาครับ จากนั้นเลือกไปที่ขีด3ขีดนะครับ ของผมใช้ iPhone จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็น Android จะอยู่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับ กดที่ดูเพิ่มเติมครับ เลื่อนลงมาที่ด้านล่างจะเห็นเขียนว่าอวตารนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ ก็จะทำการโหลดอวตารของเรานะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าการสร้างอวตารนะครับ กดที่ถัดไปได้เลยครับ เขาก็จะให้เราเลือกโทนผิวเพื่อเริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะมีสีผิวแบบไหนนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ จากนั้นก็เลือกทรงผมครับ ทรงผมก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกสั้น ปานกลาง หรือว่ายาวนะครับ เราก็ทำการเลือกให้ใกล้เคียงกับเรานะครับ จากนั้นก็สามารถเลือกสีได้ครับ ว่าจะเอาสีทรงผมประมาณไหน จากนั้นคลิกเลือกที่รูปหน้าครับ จากนั้นก็เลือกลักษณะผิวนะครับ ตรงรูปกระจกตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกเลือกได้ครับ ถ้าเราคลิกเลือกนะครับ ก็จะเป็นการแสดงหน้าของตัวเองนะครับ เราก็สามารถดูเปรียบเทียบกับหน้าของตัวเองได้นะครับ ว่าประมาณไหนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นที่รอยเส้นนะครับ ก็จะเป็นริ้วรอยต่างๆนะครับ ต่อมาก็เป็นดวงตานะครับ รูปตา เลือกสีของดวงตาได้นะครับ จากนั้นก็มีการแต่งหน้านะครับ จะเป็นขนตานะครับ ต่อมาก็เป็นคิ้วครับ ก็สามารถเลือกรูปแบบคิ้วได้ สีของคิ้วนะครับ บินดิ แว่นตาหรือคอนแทคเลนส์นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ หลายประเภทนะครับ สีของแว่นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นจมูกนะครับ แหวนจมูกนะครับ จากนั้นก็เลือกที่รูปปากนะครับ เลือกสีได้นะครับ แล้วก็ขนบนใบหน้านะครับ ก็จะเป็นหนวดเป็นเคราต่างๆนะครับ สามารถเลือกสีได้เช่นกัน จากนั้นก็เลือกที่รูปร่างครับ เลือกการแต่งกายนะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับ การแต่งกาย หมวกนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับ ต่างหูก็มีนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็กดที่เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะสร้างอวตารของเราขึ้นมานะครับ เขาก็จะบอกว่าอวตารเป็นวิธีใหม่ในการแสดงความเป็นตัวคุณบน Facebook และ Messenger นะครับ กดที่ถัดไปครับ ใช้อวตารของคุณแสดงความคิดเห็น แชร์อวตารของคุณเป็นสติกเกอร์ ซึ่งคุณสามารถใช้ได้ทุกที่ที่คุณเพิ่มความคิดเห็นได้นะครับ ก็จะเป็นรูปอวตารของเรานะครับ เป็นแบบสติกเกอร์นะครับ เรากดที่เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะสามารถให้เราตั้งอวตารของเรานะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ได้ครับ ถ้าเราต้องการตั้งเราก็กดที่ลองใช้เลยครับ หรือเราจะแชร์กดที่แชร์นะครับ ก็จะเป็นแชร์ไปยังฟีดของเราครับ กดที่แชร์ครับ กดที่โพสต์ได้เลย หรือเราจะเลือกที่สติกเกอร์นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นสติกเกอร์หน้าตาของเรานะครับ สติกเกอร์ที่เป็นอวตารของเราที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้ใน Messenger ได้นะครับ เป็นสติกเกอร์รูปต่างๆ เราสามารถกดที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขได้ครับ หรือเราต้องการลบใหม่เราก็กดที่รูปถังขยะนี้นะครับ ถ้าเสร็จสิ้นแล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้สติกเกอร์กันดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้งาน Messenger กันดูนะครับ กดที่สติกเกอร์นะครับ จากนั้นเลื่อนหาตรงอวตารของเรานะครับ ตรงนี้ครับ ก็จะมีสติกเกอร์ของเรานะครับ ให้เราเลือกใช้ได้มากมายนะครับ จากเมื่อกี้นี้ที่เราสร้างอวตารขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ